Strawberry Shortcake ทุกคนคงเคยดู Strawberry Shortcake กันใช่ไหมคะ อ่า และในวันนี้เนี่ยพี่โป้จะพาทุกๆคนมาดูนะคะ Strawberry Shortcake เวอร์ชันล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมากับ Strawberry Shortcake ในปี สองพันเก้า ที่เราคุ้นเคยกันทางช่อง บลูแมลง มันมีอะไรต่างกันยังไงบ้าง โอ้โห บอกเลยว่ามีอะไรให้เล่าเยอะแยะจุกๆมากเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะคะ
สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการ์ตูนซีรีส์เฟรนไชส์เรื่อง Strawberry Shortcake ซึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้ว Strawberry Shortcake เนี่ยมีกันมานานแล้วนะคะ มากมายหลายเวอร์ชันทีเดียวล่ะค่ะ Strawberry Shortcake นะคะ เปิดตัวครั้งแรกในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งมาในรูปแบบเป็นการ์ดอวยพร และหลังจากนั้นนะคะ จักรวาลเบอร์รี่ก็เติบโตขึ้น จนมีตัวละครเบอร์รี่แสนหวานมากมายถึง สามสิบสอง ตัวกันเลยทีเดียว ซึ่งทั้ง สามสิบสอง ตัวเนี่ยจะมีทั้งตัวละครที่เป็นคนแล้วก็เป็นสัตว์นะคะ เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีที่แฟนๆ เติบโตมาพร้อมกับ Strawberry Shortcake ซึ่งเป็นที่รักและถูกผลิตออกมามากมายหลายเวอร์ชัน Strawberry Shortcake เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้สาวๆ ช่วยกันทำให้โลกนี้เป็นสถานที่ที่ดีขึ้น สร้างโลกที่แม้แต่ความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ แฟรนไชส์นี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำ ความเชื่อมั่นในตัวเอง เฉลิมฉลองความแตกต่าง มีอิสระในการทดลอง ถึงบางครั้งจะล้มเหลว และเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของพลังหญิง และในปัจจุบันเหล่าเบอร์รี่ก็ได้กลับมารันวงการ เพื่อให้เด็กสาวนั้นมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต โดยเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งนั่นก็คือเวอร์ชัน Netflix นั่นเอง ซึ่งคนที่ดูเวอร์ชัน Netflix เนี่ยก็จะมีความงุนงงประมาณหนึ่งเลยนะคะ เพราะอยู่ดีๆเนี่ยเรื่องราวก็เริ่มต้นที่อีเวนต์ของฮาโลวีนซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมาก เพราะโดยปกติแล้วหากมีเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย มันก็จะต้องมีการเล่าปูเรื่องราวอะไรต่างๆ เล่าที่มาที่ไปว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นมายังไง เพราะซีรีส์ Strawberry Shortcake ในทุกๆภาคเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อมใดๆกันเลย ทุกครั้งที่สร้างใหม่ก็เหมือนจักรวาลใหม่ และเรื่องราวใหม่ๆ หากแต่ลองไปค้นข้อมูลดีๆ จริงๆแล้ว Strawberry Shortcake เวอร์ชันนี้เนี่ยเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะซึ่งก็มาในรูปแบบทีวีซีรีส์สำหรับเด็ก งานภาพลายเส้นก็จะเป็นแบบ สอง มิตินะคะ ภาพวาดสีสันสดใส ให้อารมณ์เหมือนดู Tom and Jerry Ben Ten หรือว่า วีแบแบเลย ถึงแม้ว่า Strawberry Shortcake เวอร์ชันนี้นะคะ จะเป็นภาพ สอง มิติ แต่ก็มีความสดใหม่ในด้านของสีสันค่ะ ซึ่งทำให้มันดูคลาสสิกสุดๆ ไปเลยล่ะสำหรับ Strawberry Shortcake ในเวอร์ชันใหม่นั้น เป็นซีรีส์สำหรับเด็กก็จริง แต่ด้านเนื้อหา หรือว่าพล็อตเรื่องอะไรต่างๆ เนี่ย จะดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเวอร์ชันบูมเมอแรงที่เราเคยได้ดูกันนะคะอ่าเหล่าเบอร์รี่เนี่ยจะได้ไปอยู่ในเมืองที่มันมีความเป็นคนมากขึ้น ซึ่งก็จะยังคงความเป็นเหล่าเบอร์รี่ของแต่ละตัวอยู่ แต่ด้านเนื้อหา การดำเนินเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยจะมีความแฟนซีน้อยลงนะคะ แต่กระนั้นเหล่าตัวละครเบอร์รี่เนี่ยก็ยังเป็นเด็กกันอยู่เลย แถมยังมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะ หากแต่ Netflix เนี่ยหยิบเอา Strawberry Shortcake เวอร์ชันล่าสุดนะคะ ไปทำในรูปแบบ สาม มิติ แต่ไม่ใช่การทำใหม่ค่ะ มันคือการหยิบเอา Strawberry Shortcake เวอร์ชันล่าสุดเนี่ย ไปทำเรื่องราวเพิ่มเติม Spin-off อะไรทำนองนี้นั่นเองค่ะ และนอกจากเรื่องราวที่พี่โป้เกริ่นไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพี่โป้จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังค่ะว่า ข้อแตกต่างระหว่าง Strawberry Shortcake เวอร์ชันคลาสสิกทางบูมเมอแรงที่เรารู้จักกัน และ Strawberry Shortcake เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง ดีไซน์ของตัวละคร แน่นอนว่าในตัวละครทุกเวอร์ชันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย และ Strawberry Shortcake เวอร์ชันล่าสุดก็เช่นกัน ในเวอร์ชันล่าสุดนั้น ดีไซน์ตัวละครแต่ละตัวจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ทั้งสไตล์การแต่งตัว โมเดลรูปร่างหน้าตา ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะมีความเป็นตัวเองอย่างชัดเจนมาก แบบต่อให้ไม่ได้ลงสีตัวละครก็สามารถรับรู้ได้เลยว่าตัวนี้คือตัวละครอะไร ส่วนในเวอร์ชันบูมเมอแรงที่เรารู้จักกัน ตัวละครทุกตัวจะมีโมเดลเดียวกันเป๊ะ อย่างกับก๊อปปี้วางแน่อาจจะมีdetail เล็กน้อยที่ต่างกันในด้านของเสื้อผ้า ทรงผมและสีประจำตัวต่างๆ แต่ถ้าหากเปลี่ยนทุกตัวละครให้เป็นสีขาวดำเพื่อทำสมุดระบายสีให้เด็กแล้วล่ะก็ แทบจะแยกไม่ออกกันเลยทีเดียวว่าตัวไหนเป็นตัวไหน แต่ถึงกระนั้น Strawberry Shortcake เวอร์ชันคลาสสิกที่ฉายทางบูมเมอแรงคือยังน่ารักมากๆ สอง สมาชิกในแก๊งเบอร์รี่สำหรับตัวละครที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกในแก๊งของแต่ละเวอร์ชั่นก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านเช่นกัน ไม่ใช่ทุกตัวละครที่จะได้อยู่ในทุกเวอร์ชั่น เว้นแต่ตัวหลักอย่าง Strawberry Shortcake ที่จะได้เป็นตัวหลักตัวเด่นตัวนำในทุกๆเวอร์ชั่นเลย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเวอร์ชั่นของบูมและเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยจะมีตัวละครอะไรกันบ้าง สำหรับเวอร์ชันบูมเมอแรงนะคะ สมาชิกในแก๊งเนี่ยจะประกอบไปด้วย Strawberry Shortcake ออเรนจ์ บลอสซัม เลมอน เมอแรง บลูเบอร์รี่ มัฟฟิน ราสเบอร์รี่ ทาส พลัม พุดดิ้ง อันนี้เรานับเฉพาะตัวละครหลักๆ ที่ปรากฏตัวตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยนะคะ ต่อมาค่ะในเวอร์ชันล่าสุดนะคะ จะปรากฏสมาชิกในทีมดังนี้ค่ะ Strawberry Shortcake ออเรนจ์ บลอสซัม เลมอน เมอแรง บลูเบอร์รี่ มัฟฟิน และตัวละครใหม่แกะกล่องนะคะอย่างไลม์ ชิฟฟอน นอกจากนี้นะคะยังมีตัวละครประกอบเล็กๆน้อยๆมากมายอีกนะคะที่มีบทบาทในเวอร์ชันที่แล้วและยังมีบทบาทในภาคนี้อยู่จะเป็นตัวละครอะไรบ้างและถูกปรับเปลี่ยนไปแค่ไหนเดี๋ยวข้อที่สี่เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สาม เมืองที่เหล่าเบอร์รี่อาศัยอยู่ ในเวอร์ชันบูมเมอแรงนะคะสาวๆจะอาศัยอยู่กันในเมืองเบอร์รี่บิตตี้แลนด์ซึ่งเป็นเมืองที่แต่ละคนนั้นจะใช้ชีวิตด้วยความอิสระและมีผู้ดูแลเมืองเป็นเหล่าเบอร์รี่ตัวน้อยๆซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยค่อนข้างจะสานฝันวัยเด็กประมาณนึงเลยล่ะค่ะเพราะว่าเป็นเมืองที่มีอิสระทุกคนนั้นใช้ชีวิตได้แบบที่อยากจะเป็นในเมืองเล็กๆนี้ แต่ละตัวละครนะคะไม่ได้มีผู้ปกครองมาบงกงบงการอะไรนี่แหละอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่ทำให้ Strawberry Shortcake เวอร์ชันนี้ติดอยู่ในใจทุกๆคนอย่างมากและที่สำคัญเนี่ยเหล่าเบอร์รี่ตัวน้อยๆนะคะยังสร้างความน่ารักทางใจให้กับเราอย่างมากเลยล่ะค่ะส่วนในเวอร์ชันล่าสุดนะคะเหล่าเบอร์รี่เนี่ยจะอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ค่ะที่มีชื่อว่า Big Apple City สำหรับเมือง Big Apple City นะคะจะเป็นเมืองที่อิงกับโลกในปัจจุบันมากขึ้นเพราะจะมีการนำเทคโนโลยีของปัจจุบันเสริมใส่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเรียกได้ว่าเนื้อเรื่องนั้นก็ค่อนข้างทันสมัยมากเลยทีเดียว สี่ คาแรคเตอร์ของตัวละครแน่นอนนะคะว่าในทุกเวอร์ชันเนี่ยก็เหมือนการสร้างตัวละครขึ้นมาใหม่ Strawberry Shortcake แต่ละเวอร์ชันตัวละครและคาแรคเตอร์เนี่ยจึงจะไม่เหมือนเดิมและไม่ซ้ำกันเลยล่ะค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวละครในเวอร์ชันของบูมเมอแรงเนี่ยทุกๆตัวเนี่ยจะมีความหวานในตัวเองค่ะซึ่งหวานแบบหวานมากและหวานทุกๆคนเลยนะแต่ในเวอร์ชันล่าสุดนั้นคาแรคเตอร์จะต่างกันได้อย่างชัดเจนมากแต่จะออกไปในทางหญิงแกร่งสวยเท่ girl power อะไรทำนองนี้ซะมากกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวละครแรกตัวละครหลักของเรากันเลยดีกว่า Strawberry Shortcake ตัวเอกของเราในเวอร์ชันบูมแมลงนะคะจะเป็นคนที่อ่อนหวานมากๆเลยล่ะค่ะแต่ก็มีภาวะความเป็นผู้นำสูงสมศักดิ์ศรีการเป็นตัวเอกจริงๆส่วนในเวอร์ชันล่าสุดนะคะเธอจะออกไปในทางสาวแกร่งในแง่ของการแต่งตัวคาแรคเตอร์ต่างๆเธอก็เป็นผู้หญิงนี่แหละไม่ได้ออกแนวห้าวด้วยแต่ก็จะเป็นผู้หญิงในยุคปัจจุบันค่ะที่มีความแข็งแกร่งผสมกับอ่อนหวานเนี่ยบอกแล้วว่า girl power สุดๆเธอก็ยังเป็นคนที่มีเหตุผลและมีความมุ่งมั่นเช่นกันนะคะก็นะคาแรคเตอร์ของหัวหน้าความเป็นผู้นำอ่ะมันก็ต้องมีแบบนี้อยู่แล้วซึ่ง Strawberry Shortcake เนี่ยมีแบบนี้ในทุกเวอร์ชันเลยค่ะ ต่อมานะคะตัวละครอย่าง Orange Blossom ตัวละครนี้นะคะก็ยังเป็นสาวผิวดำอย่างที่เป็นมาตลอดนะคะที่เปลี่ยนไปเนี่ยคงจะเป็นดีไซน์ตัวละครและคาแรคเตอร์เพียงเท่านั้นในเวอร์ชันของบูมเมอแรงเนี่ยเธอจะเป็นสาวหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆเธอเป็นคนใจดีและเอาใจใส่มากไม่ค่อยเห็นแก่ตัวเลยและเธอนั้นเป็นสาวสองเชื้อชาติด้วยเนื่องจากเธอเป็นสาวผิวดำคนเดียวในเวอร์ชันนี้ ส่วนในเวอร์ชันปัจจุบันนั้นจะได้ inspiration มาจากคนดำจากชีวิตจริงเลย อย่างเช่น ทรงผมที่เหล่าคนดำทำกันในชีวิตจริง จะมีผมหยิกฟูตามกรรมพันธุ์ ตัวละคร Orange ในเวอร์ชันนี้ก็เป็นเช่นนั้นค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของเหล่าคนดำเลยทีเดียว และเธอเนี่ยมีนิสัยชอบแข่งขันท้าทายสิ่งต่างๆ เป็นสาวสปอร์ตเวอร์สุดๆเลยล่ะค่ะ ต่อมานะคะตัวละคร บลูเบอร์รี่ มัฟฟิน ในเวอร์ชันบูมเมอแรงนั้นบลูเบอรี่จะเป็นคนที่เนียบๆ ดูนิ่ง แต่มีความน่ารักน่าหลงใหล เธอเป็นบรรณารักษ์ของเมือง ก็แปลว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าของห้องสมุดอย่างแน่นอน คาแรคเตอร์สาวหนอนหนังสือก็จะเป็นประมาณนี้ พอจะนึกภาพออกใช่ไหมคะส่วนในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ย เธอก็ยังคงคาแรคเตอร์สาวเนียบเงียบสงบ แต่มีความกล้าพูดกล้าทำมากขึ้น แต่เธอก็ยังคงเป็นคนที่ค่อนข้างสงบเสงี่ยมและผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย เธอจะไม่ได้เป็นบรรณารักษ์หรือเป็นหนอนหนังสือแล้ว เธอก็ยังคงคาแรคเตอร์ความเงียบขรึมชอบพูดกับตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีสติมากๆเลยล่ะค่ะ ต่อมาค่ะตัวละครอย่างเลมอนเมอแรงในเวอร์ชันบูมเมอแรงนั้นเลมอนจะเป็นสาวที่สุดแสนจะสดใส มีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงมากๆ ตามแบบฉบับของเจ้าของร้านเสริมสวย รักสวย รักงาม แถมขี้เล่นอีกด้วย แต่ในเวอร์ชันปัจจุบันนั้น เธอจะดูมีลุคที่ห้าวมากๆ เป็นสาวลุยๆ ตามแบบฉบับนักประดิษฐ์วิศวกร คาแรคเตอร์เธอดูมีความติ๊งต๊องตามประสาคน ไอ คิว สูง ส่วนใหญ่ตัวละครที่มี ไอ คิว สูงเนี่ย จะถูกออกแบบให้มีความไม่เต็มเต็งอยู่ และที่สำคัญในเวอร์ชันนี้เนี่ย เธอมีผมสั้นด้วยนะ
เออจะซ่อมได้นะ
ต่อมานะคะตัวละครอย่าง ราสเบอร์รี่ ตัวละคร ราสเบอร์รี่ ในเวอร์ชันบูมก็จะเป็น fashionista น่ารักมีความคิดสร้างสรรค์และใจดีต่อผู้อื่นมาก เธอให้ความสำคัญกับตัวเอง และจะทำงานหนักมากๆ หากจำเป็นเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จ เธอมักจะทำชุดพิเศษให้คนอื่นสวมใส่เสมอ ฟังดูแล้วเนี่ยเป็นตัวแม่สุดๆ แต่เธอเนี่ยก็ยังมีความอ่อนหวานและถ่อมตัวมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนในเวอร์ชันปัจจุบันนั้น เธอได้เปลี่ยนชื่อเป็น Raspberry Tart และเป็นศัตรูตัวฉกาจในซีซั่นหนึ่งของ Strawberry Shortcake ร่วมกับ Red Pudding และ Sour Grape บุคลิกของเธอในเวอร์ชันใหม่นั้นเหมือนจะผสมผสานตัวละครของเธอในเวอร์ชันปี สองพันสาม และปี สองพันเก้า เข้าหากัน ที่จะมีความหยาบคาย และก็เป็นนักร้องและแฟชั่นต่างๆ เธอเป็นคนที่ค่อนข้างไร้สาระนะคะ เธอเรียกร้องความสนใจเพราะว่าพ่อกับแม่เธอเนี่ยไม่ได้ใส่ใจเธอมากเท่าที่ควร ซึ่งอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงอยากเป็นคนทำขนมปังคนดัง และอยากเป็นที่รักแบบสตรอเบอรี่ และที่สำคัญเนี่ยในเวอร์ชันเนี้ยเธอเป็นคนรวยด้วยนะ รู้ยังว่าการกระทำเอาแต่ใจแล้วก็ขี้อิจฉาแบบนั้นน่ะมันมาจากไหน เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นลูกคุณยังไงล่ะ อยากได้อะไรก็ต้องได้ประมาณเนี้ย แต่ว่าในซีรีส์เนี่ยมันจะไม่ได้แสดงความไม่น่ารักของราสเบอร์รี่ออกมามากมายค่ะ มันแค่จะทำให้เราเห็นว่า เออ เธอเนี่ยเป็นตัวร้ายนะ แต่เป็นตัวร้ายในแบบที่น่ารักและยังพอรับได้อยู่ค่ะ
จงดูและเรียนรู้ซะ
ส่วนตัวละครอย่างแลมชิฟฟอน จริงๆแล้วเธอก็ไม่ใช่ตัวละครใหม่แกะกล่องอะไรหรอกค่ะ ชีเคยปรากฏตัวมาแล้วในเวอร์ชันแรกของ Strawberry Shortcake เลย แต่แล้วเธอก็หายยาวมาจนปัจจุบันนะคะ จนมามีเวอร์ชันนี้ล่ะค่ะ เธอก็ได้มาด้วยลุคใหม่ด้วยลุคสาวแว่นนั่นเอง แต่อย่ามองเธอเป็นสาวเนิร์ดเชียวนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นดุจดั่งนักสืบสาวเลยล่ะค่ะ ด้วยคาแรคเตอร์ช่างสังเกตขี้สงสัย และเธอก็ชอบงานสืบเอาซะมากๆ เธอก็เลยได้เป็นนักสืบสาวค่ะ ส่วนตัวละครอย่างฮัคเคิลเบอร์รี่ตัวละครผู้ชายหนึ่งเดียวที่เราเคยเห็นในเวอร์ชันบูมเมอแรงนั้น เขาไม่ได้อาศัยอยู่อย่างถาวรในเบอร์รี่บิตตี้ซิตี้แต่ว่าเขาเนี่ยจะขับรถผ่านไปมาโดยใช้ฮักพับโมบายเขาวางแผนที่จะเปิดสถานที่ที่เรียกว่าบ้านสำหรับสัตว์เลี้ยงของฮัคเคิลเบอร์รี่ที่เมืองเบอร์รี่บิตตี้ซิตี้ด้วย และด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายคนเดียวในเมืองเนี่ย เขาจึงมีความกังวลว่าสาวๆจะไม่ชอบเขา และเขาจะเข้ากับสาวๆไม่ได้ เขาจึงพยายามที่จะทำทุกอย่างด้วยการพยายามทำเป็นชอบสิ่งนั้นๆ เพื่อให้ทุกๆคนประทับใจและยอมรับเขาเป็นเพื่อน ซึ่งเอาจริงๆ น่ารักนะ feel หนุ่มซึนพยายามที่จะผูกมิตรกับทุกๆคน ส่วนในเวอร์ชั่นใหม่นั้น ตัวละครนี้เนี่ยเขาถูกปรับให้เป็นหนุ่มผิวดำนะ อ่า feel ไทยบ้านดำแดดอะนึกออกปะเขาจะมีนิสัยกระตือรือร้น และเป็นคนที่หุนหันพลันแล่น กระท่อนกระแท่น ไม่ซับซ้อน แถมยังเป็นคนที่ขี้เล่นอีกด้วยค่ะ เขาเป็นมือกีตาร์และงานของเขาคือเล่นกีตาร์ข้างถนนเพื่อหาเงิน ซึ่งก็ชัดเจนเลยนะคะในจุดนี้ว่าฮักเคิลเบอร์รี่ในเวอร์ชันนี้นั้นเป็นคนเร่ร่อนนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นคนยากจนนั่นเองที่ต้องหาเช้ากินค่ำไม่ได้มีผู้ปกครองมาปกครอง หรือมีคนดูแลเหมือนกับเบอร์รี่คนอื่นๆนะคะ ในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาเลยดูโตมากกว่าเวอร์ชันที่แล้วเยอะเลย เหมาะสมกับคาแรคเตอร์หรือบทของการเดินทางด้วยรถหรืออะไรต่างๆมากๆ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนเร่ร่อนดูไร้บ้านและยากจน เขาก็ไม่ได้เป็นภัยทางสังคมนะ เขาก็ยังดูมีความเป็นพระเอกค่ะ ถึงมาดพระเอกจะหายไปแทบหมดเลยก็เถอะ แต่เขาก็ยังดูหล่ออยู่ดีนะ ส่วนตัวละครหลักอีกสองตัวในเวอร์ชั่นใหม่ที่ยังมีบทบาทแต่ไม่ได้เป็นตัวหลักแล้วก็มีดังนี้เลยค่ะ เริ่มจากยายพลัมพุดดิ้งในเวอร์ชันบลูมเนี่ยชีเป็นนักเต้นที่เป็นมิตรถ้ามีแนวโน้มที่จะเป็นกังวลกับคนอื่นๆมาก แต่ก็มีความดื้อรั้นเช่นกัน และถ้าเธอรู้สึกว่าเรื่องไหนเธอพูดถูก เธอก็จะอยู่เคียงข้างมัน พลัมเป็นคนทำงานหนักและทุ่มเททุกอย่างแบบ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ และเธอมีลูกสุนัขด้วยที่ชื่อว่าพีเตอร์แพช ส่วนในเวอร์ชั่นใหม่ชีได้ถูกปรับโมเดล จะเรียกว่าแค่ปรับก็คงจะน้อยไป เพราะสิ่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่า renovate ซะมากกว่าค่ะ เพราะไม่ได้เหลือเค้าโครงอะไรเดิมๆที่ทำให้เราเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นตัวละครตัวเดียวกัน แต่จริงๆแล้วตัวละครพลัมพุดดิ้งในเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยเขาเป็นผู้ชายอยู่แล้วนะ มีแค่เวอร์ชันที่ สอง ลากยาวมาจนเวอร์ชัน สองพันเก้า เท่านั้นแหละที่ถูกปรับเป็นผู้หญิง และในเวอร์ชันนี้เนี่ยถูกปรับให้กลับมาเป็นผู้ชายเหมือนเดิม แต่ด้วยความหลากหลายที่โลกใบนี้มีตัวละครพลัมพุดดิ้งในเวอร์ชันนี้ก็เลยถูกเติมสีให้เป็นผิวดำเข้าไปนั่นเอง ตัวละครต่อมานะคะเชอรี่แจม สำหรับตัวละครเชอรี่แจมในเวอร์ชันบลูแมลงนะคะ ชีจะเป็นนักร้องนักแสดงชื่อดังที่ลี้ภัยมาอยู่ในเมืองเบอร์รี่บิตตี้ซิตี้นะคะ เพื่อเธอเนี่ยอยากจะค้นหาตัวตนและความสงบ แต่แล้วเธอก็มาได้มิตรภาพดีๆนะคะ จากเหล่า Strawberry Shortcake นั่นเอง ส่วนในเวอร์ชันใหม่นะคะ ชีก็เป็นนักร้องนี่แหละ แต่ว่าเป็นตัวประกอบนะคะ เป็นหนึ่งในนักดนตรีของวงนักร้องชื่อดังเลย และชีเนี่ยมักจะถูกกดขี่ข่มเหงนะคะ จากเพื่อนร่วมวง แต่ถึงกระนั้นชีก็มีเพื่อนสนิทในวงอยู่นะคะ นั่นก็คือ Peppermint Fleet ซึ่งตัวนี้เนี่ยเคยปรากฏตัวมาแล้วนะคะใน Strawberry Shortcake เวอร์ชันก่อนหน้านี้ ก็คือเวอร์ชันแรกๆเลยอะค่ะ ซึ่งทั้งสองตัวนะคะ ก็ได้ถูกเปลี่ยนรูปร่างลักษณะใหม่เหมือนกัน แต่ว่าเชอรี่แจมเนี่ยจะยังให้อารมณ์เหมือนคนเดิมอยู่ แค่เปลี่ยนเชื้อชาติ ส่วน Peppermint Feet เนี่ยจะเปลี่ยนใหม่จนเราแทบไม่รู้เลยว่าเป็นตัวละครตัวเดียวกันจริงๆ ส่วนเยซัวเกรฟเนี่ยในเวอร์ชันบูมนะคะเธอเป็นตัวละครสุดท้ายที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเฟรนไชส์นี้ ดีไซน์ของเธอจะออกไปในทางเท่และเก๋แหวกออกมาจากเบอร์รี่ทุกตัว ด้วยการแต่งตัวแนว pop punk นั่นเอง ส่วนในเวอร์ชันใหม่นะคะ เธอจะดูเป็นคนเรียบๆ ดูมีความเป็นผู้หญิงมากกว่าเวอร์ชันเก่าที่เขานิยามเธอว่าเป็นตัวละคร tomboy ในเวอร์ชันนี้นะคะ เธอเป็นผู้ติดตามของราสเบอร์รี่เธอเป็นคนไม่มีอารมณ์ค่ะ เอาจริงๆ คือทุกอย่างจะนิ่งเรียบมาก ไม่แสดงอารมณ์ใดๆออกมาผ่านสีหน้าเลย คือนางสีหน้าเดียวอย่างนี้ตลอดซีซั่นทุกซีซั่น และความชอบของเธอในเวอร์ชันนี้เนี่ยเธอจะชอบแนวโกธิกมากกว่า pop punk นะคะ ห้า อาชีพที่ทำในเวอร์ชันบูมแมลงนะคะ เหล่าสาวๆ เนี่ยจะประกอบอาชีพดังนี้เลยค่ะ Strawberry Shortcake ทำร้านน้ำปั่น Orange Blossom เป็นร้านขายของชำ Blueberry Muffin เป็นบรรณารักษ์ร้านหนังสือ เลมอนเมอแรง ร้านทำผมหรือร้านเสริมสวย พลัมพุดดิ้งเต้นบัลเล่อันนี้ดูเป็นอาชีพไหมอะ ราสเบอร์รี่ร้านตัดเย็บ fashionista ส่วนในเวอร์ชันปัจจุบันนะคะ สาวๆ จะประกอบอาชีพเหมือนกันหมดเลยค่ะ นั่นคือค้าขาย แต่ว่าจะขายอะไรที่ไม่ได้ต่างกันมากเลยนะคะ เพราะว่าทุกๆ อย่างเนี่ยมันยังอยู่ใน culture ของการเอาผลไม้มาทำไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ เป็นไอติม เป็นขนมหวาน Slurpee ต่างๆนะคะอ่าพวกสาวๆ เนี่ยจะยังขายเหมือนเหมือนกัน และที่สำคัญเนี่ยสาวๆแต่ละคนเนี่ยจะมีงานอดิเรกที่ชอบทำด้วยค่ะ อย่างยายออเรนจ์ก็จะดูคลั่งพวกกีฬา พวกออกกำลังกายการแข่งขัน ไลม์ชิฟฟอนก็เป็นนักสืบ ส่วนเลมอนเมอแรงเนี่ยอันนี้จะชัดกว่าคนอื่นเลยนะคะ เพราะว่าชีเนี่ยเป็นวิศวกรอ่านักซ่อมนักประดิษฐ์ต่างๆ ส่วนฮัคเคิลเบอร์รี่พายนะคะ ตัวละครนี้เนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าเขาเนี่ยมีความสามารถทางดนตรี เขาชอบดนตรีนะคะ เขาจะไปเล่นดนตรีเพื่อหาเงิน feel แบบเปิดหมวกอะไรทำนองนี้ค่ะ นี่ก็จัดเป็นอาชีพได้เลย หก เหล่าสัตว์เลี้ยงสำหรับเหล่าสัตว์เลี้ยงนะคะ ถ้าใครเคยดูแต่เวอร์ชั่นบูมเนี่ย ก็จะคิดว่าพวกเหล่าเบอร์รี่เนี่ยเลี้ยงแต่สุนัขกันใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเหล่าเบอร์รี่เนี่ยมีสัตว์ที่เลี้ยงหลากหลายมากมายมาตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกแล้วล่ะค่ะ มีเพียงเวอร์ชั่นบูมเท่านั้นที่ปรับให้มีแต่สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยง เพราะงั้นเรามาดูมาส่องกันดีกว่าค่ะว่าเวอร์ชันบูมและเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยสาวๆแต่ละคนนั้นเลี้ยงอะไรและเปลี่ยนแปลงอะไรกันไปบ้าง Strawberry Shortcake ในเวอร์ชันบูมเมอแรงนั้น เธอเลี้ยงทั้งสุนัขและแมวเลยล่ะค่ะ โดยสุนัขเนี่ยชื่อพับเค้กส่วนแมวชื่อคัสตาร์ด แต่ในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยเธอเลี้ยงแค่แมวอย่างเดียวนะคะ นั่นก็คือน้องคัสตาร์ดนั่นเอง เหมือนเวอร์ชันแรกเป๊ะเลย บลูเบอร์รี่มัฟฟิน ในเวอร์ชันบูมเมอแรงนะคะ เธอมีลูกสุนัขที่ชื่อสเกลตี้ ส่วนในเวอร์ชันปัจจุบันนั้น เธอเลี้ยงหนูที่ชื่อว่าชีสเค้ก ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเวอร์ชันแรกเลยค่ะ ออเรนจ์ บลอสซัม ในเวอร์ชันบูมเมอแรงนะคะ เธอเลี้ยงสุนัขชื่อมามาเลตส่วนในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ย เธอเลี้ยงสุนัขเช่นกันค่ะ แต่สุนัขตัวนี้เนี่ยจะชื่อพับเค้ก ซึ่งใช่ค่ะ เป็นพับเค้กเดียวกันกับเวอร์ชันที่แล้วที่สตรอเบอรี่เลี้ยงนั่นเอง แต่ในเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยชีเลี้ยงสุนัขที่ชื่อมามาเรตนั่นแหละ เลมอนเมอแรง ในเวอร์ชันบูมเมอแรงนะคะ เธอเลี้ยงสุนัขที่ชื่อว่าเฮนนา ส่วนในเวอร์ชัน Netflix เธอเลี้ยงกบที่ชื่อเฟรเป้ตรงตามต้นฉบับเป๊ะ ไลม์ชิฟฟอน เธอเลี้ยงนกแก้วที่ชื่อพาเฟ่ ส่วนฮัคเคิลเบอร์รี่พาย ในเวอร์ชันบูมเมอแรงเนี่ย เขาจะมีสัตว์เลี้ยงเป็นหมาน้อยที่ชื่อทอมทอม และในเวอร์ชันปัจจุบัน เขาเป็นเจ้าของเฟอร์เรตที่ชื่อเรดฮอต เหล่าสัตว์จะมีชีวิตเทียบเคียงคนเลย คือสามารถพูดได้ และมีการตั้งแก๊งเหล่าสัตว์ของกันเองเพื่อปฏิบัติการต่างๆอีกด้วย เรียกได้ว่าสร้างสรรค์และน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ เจ็ด Woke แน่นอนนะคะว่า woke เนี่ยมีอยู่ทุกพื้นที่ เรื่องนี้ก็เช่นกัน เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ จากการที่ซีรีส์เนี่ยพยายามสร้างความพลังหญิงมาตลอดตั้งแต่เวอร์ชันแรก โดยการให้ผู้หญิงเราเนี่ยสามารถทำทุกอย่าง เมืองทั้งเมืองมีแต่ผู้หญิง ผู้หญิงอย่างเราต้องช่วยกัน blah blah แต่สิ่งที่ชัดเจนกว่าพลังหญิงเนี่ย เห็นที่จะเป็นเรื่องของเชื้อชาติและวัฒนธรรมต่างๆ ค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าตัวละครในเวอร์ชั่นนี้นั้นมีความหลากหลายมากๆเลยล่ะค่ะ ทั้งตัวละครที่สร้างมาใหม่ และตัวละครที่ถูกเปลี่ยนภาพลักษณ์จากเวอร์ชันเดิมๆ แถมยังมีการระบุเชื้อชาติของตัวละครอย่างชัดเจนอีกด้วย เรื่องนี้จึงจัดได้ว่าเป็น woke อีกหนึ่งเรื่องเลยล่ะค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับข้อแตกต่างระหว่าง Strawberry Shortcake ปี สองพันเก้า ที่ฉายทางช่อง Bloom กับ Strawberry Shortcake เวอร์ชันล่าสุดนะคะ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง ทุกๆคนชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน แล้วเวอร์ชันใหม่เนี่ยมีตัวไหนถูกใจทุกๆคนบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนใครที่อยากขอให้พี่โป้ทำคลิปแบบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาขอได้เลยนะ ถ้าอันไหนไม่เกินความสามารถ หรือคิดว่าพี่โป้จะทำได้ดีพี่โป้จะเก็บมาพิจารณาแล้วก็ทำแน่นอน อย่างเช่นน้องคนนี้นะคะ ที่เป็นคนขอ strawberry shortcake เข้ามาพี่โป้ก็ทำให้เนาะส่วนคนที่เคยขอเข้ามาเนี่ยบอกแล้วนะว่าเราไม่ลืมแต่เรากำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งบางอย่างมันไม่ได้สามารถทำได้เร็วแบบปั๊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 บขนาดนั้นเนาะมันอยู่ในขั้นตอนการผลิตนะคะยังไงก็ช่วยรอนิดนึงเนาะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO PLUS กันอีกนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ คลิปทั้งหมดที่ Peepo เคยทำเอาไว้นะคะ ก็จิ้มเข้าไปดูเลยเนาะก็จะมีข้อแตกต่างที่ชอบ หรืออัปเดตหนังที่ชอบ แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆ อาจจะถูกใจทุกคนนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย